ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันก็จะคอยหาสถิติหาอัปเดตตัวผู้เล่นเอามาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันที่ 7 เมษายนนะวันพฤหัสก็เป็นค่ำคืนของฟุตบอลยูโรป้าเนาะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปบอลเมื่อคืนก่อนบอลเมื่อคืนเอาพรีเมียร์ก่อนนะพรีเมียร์ลีกคู่หนึ่งมีทางเบอร์ลี่เจอกับทางเอเวอร์ตันก็หนีตกชั้นด้วยกันทั้งคู่เป็นทางเบอร์ลี่นะชนะได้3-2นะเมื่อคืนราคาเสมอนะผมให้อยู่ทีมเยือนเอเวอร์ตันนะก็เสียไปสำหรับคู่นี้นะเอเวอร์ตันนี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ในโซนตกชั้นแบบ 100% แล้วนะมีเปอร์เซ็นต์ตกชั้นค่อนข้างสูงนะตอนนี้เอเวอร์ตันอยู่ที่17เบอร์ลี่อยู่ที่18เนี่ยแข่งเท่ากันแล้วเอเวอร์ตันมี25แต้มเบอร์ลี่มี24แต้มนะส่วนวัตฟอร์ดกับนอริชนี่ก็ไม่น่ารอดอยู่แล้วนะตอนนี้ โซนตกชั้นก็จะมีเอเวอร์ตันกับเบอร์ลี่นี่แหละที่ต้องลุ้นกันเพราะอันดับ16นี่มี30แต้มนะก็คือลีดนะแต่ก็ ห่างอ่ะตอนนี้ห่างจากเอเวอร์ตันตั้ง5แต้มแล้วตอนนี้ไม่เอเวอร์ตันก็เบอร์ลี่เนี่ยนะผมคาดว่ามันต้องมีทีมใดทีมหนึ่งตกลงไปแล้วยิ่งมาแพ้กันแบบเจอกันอย่างเงี้ยทีมที่หนีตกชั้นด้วยกันเจอกันแล้วแพ้กันอย่างเงี้ยนะเอเวอร์ตันนี่อันตรายจริงๆนะโอ้โหมันทำผลงานได้ต่ำกว่ามาตรฐานค่อนข้างเยอะเลยสำหรับเอเวอร์ตันในฤดูกาลนี้นะเอาง่ายๆนะในบรรดาผู้จัดการทีมที่มัน generation เดียวกันนะแลมพาร์ดเจอราร์ดวิเอล่านี่นะดูเจอราร์ดกับวิเอล่านี่จะดูดีกว่าแลมพาร์ดค่อนข้างเยอะเลยนะแลมพาร์ดนี่ มาคุมเอเวอร์ตันเนี่ยทรัพยากรเนี่ยก็ยังดูดีกว่าทาง คริสตัลพาเลซกับทางแอสตันวิลล่านะแต่ว่าแลมพาร์ดนี่ยังหาจุดลงตัวไม่เจอนะกองหน้าก็ไม่ใช่ขี้เหร่นะทั้งริชาร์ลิซอนทั้งคาเวิร์ดเลวินนะตอนปีใหม่ก็ซื้อมาตั้งเยอะแต่มีปัญหาจริงๆสำหรับเอเวอร์ตันโอกาสตกชั้นมีเลยมีสูงเลยสำหรับฤดูกาลนี้สำหรับเอเวอร์ตันนะอ่ะมาดูอีก2คู่ของทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหน่อย คู่แรกเป็นไอทางเบียริวเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะคู่นี้บาเยิร์นมิวนิกต่ออยู่1ลูกผมก็ให้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปแต่ก็เจอฤทธิ์ของอูไนเอเมรี่นะก็ทางเบียริวชนะไปได้1-0นะเบียริวไม่มีศูนย์หน้าด้วยซ้ำนะไม่รู้เป็นอะไรสำหรับฤดูกาลนี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะเกมเยือนนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะนัดที่แล้วในรอบที่แล้วนะรอบ16ทีมก็ไปเจอกับเรดบูลซาวบวกนะเรดบูลซาวบวกเล่น ในบ้านนะ ก็เสมอกับบาเยิร์นนะบาเยิร์นไปเยือนก็เสมอกับเรดบูลซาบวกแล้วค่อยมาชนะในบ้าน7-1นะนัดนี้กลับไปเล่นในบ้านนัด2ก็ไม่น่าง่ายละสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะก็มีโอกาสตกรอบค่อนข้างสูงเลยล่ะสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะแพ้ในนัดแรกไปแล้วส่วนคู่เอกของเมื่อคืนนะก็เป็นเชลซีเจอกับทางเรอัลมาดริดเนาะเป็นเชลซีเจ้าบ้านต่ออยู่ปอนะผมให้ลองเรอัลมาดริดไปก็เจอเทพเบนเซม่าล่างทองไปนะกดแฮตทริกนะชนะเชลซีไป3-1นะเรอัลมาดริดนี่ ในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่เชื่อใจได้จริงๆนะเจอเชลซีว่าแน่ๆแชมป์เก่านะก็อัดไปได้3-1แล้วก็เบนเซม่าแฮตทริกซะด้วยซ้ำนะโอ้โหมีมง2ลูกอย่างสวยเลยนะใครยังไม่ได้ไปดู ไฮไลท์นะก็ไปดูได้นะเบนเซม่านี่เล่นดีมากๆนะในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะก็สรุปเมื่อคืนก็เข้า1ตาย2นะก็ถือว่าขาดทุนไปหน่อยๆนะสำหรับเมื่อคืนอ่ะมาดูแก้ตัวกันในวันนี้เนาะ วันนี้เป็นทางฟุตบอลยูโรป้านะรอบ8ทีมสุดท้ายก็แข่งพร้อมกันหมดเลยนะ4คู่นะคู่แรกเป็น RB Leipzig เจอกับแอตแลนตาคู่นี้เตะกันเวลา 5:45 จะเตะเร็วกว่าเขาหน่อยเนาะส่วนอีก3คู่ที่เหลือเตะตี 2นะมีบาก้าเจอกับแลงเจอร์เวสต์แฮมเจอกับลียงแล้วก็ไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับบาร์เซโลนาเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอก คู่เอกผมเลือกคู่นี้มานะเป็นไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านรับการมาเยือนของบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตนะดอยแบงค์พาร์คนะเตะกันเวลาตี 2เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง แฟรงก์เฟิร์ตเจอกับบาร์เซโลนาในนัดนี้เล่นกันที่บ้านของแฟรงก์เฟิร์ตเยอรมันนะ8องศาแล้วก็ไม่มีฝนก็ถือว่าอากาศค่อนข้างดีเลยสำหรับอากาศที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตในวันนี้ Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนนะก็เพิ่งเคยเจอกันนะเพราะบาร์ซ่านี่ เพิ่งหล่นมาเล่นยูโรป้าคัพในรอบหลายสิบปีเลยนะส่วนแฟรงก์เฟิร์ตนี่ก็ฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานได้ดีนะในฟุตบอลถ้วยแต่ฟุตบอลทางบุนเดสลีกานี่ผลงานไม่ค่อยดีนะอยู่ที่9เลยนะก็น่าจะเหลือหวังถ้วยเดียวแล้วล่ะสำหรับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตคือในถ้วยยูโรป้านี้เนาะมาดูฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของ2ทีมกัน6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมเริ่มที่เจ้าบ้านไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตก่อน6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ3เสมอ2แล้วก็แพ้1นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกุนเทอร์เฟิร์สน้องใหม่นะที่น่าจะตกชั้นนะในฤดูกาลนี้ในบ้านนะเล่นไป 0-0 นะก่อนหน้านั้นก็เสมอกับ RB Leipzig 0-0 แล้วก็มีแพ้เรอัลเบติส 1-0 ชนะโบคุม 2-1 ชนะเรอัลเบติส 2-1 แล้วก็มีชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 4-1 นะรอบที่แล้วเจอกับทางเรอัลเบติสมามีสกอร์ตุนไว้นะเพราะว่าเล่นที่บ้านของเบติสนะแฟรงก์เฟิร์ตชนะไปได้2-1แต่กลับมาในบ้านก็แพ้เบติสไป 1-0 แต่ชนะได้ช่วงต่อเวลานะแล้วก็ไปยิงจุดโทษชนะนะสำหรับไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตส่วนทางบาร์เซโลนา6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ5เสมอ1เสมอ1ก็เสมอกาลาตาสลายในรอบที่แล้วนะก็คือผ่านกาลาตาสลายมาในรอบ16ทีมนะนัดแรกไปเสมอ 0-0 นัดที่2ไปชนะกาลาตาสลายได้2-1ที่บ้านของกาลาตาสลายก็เลยเข้ารอบมานะสำหรับบาร์เซโลนาฟอร์มก็จะมีชนะ 1-0 นัดล่าสุดนะชนะเซบีย่ามา 1-0 แล้วก็มีชนะเรอัลมาดริดมา 4-0 ชนะโอซาซูน่า 4-0 แล้วก็ชนะเอลเช่ 2-1 นะนี่คือฟอร์มของบาร์เซโลนาค่อนข้างน่ากลัวเลยนะยิง ได้ค่อนข้างเยอะนะเจอเรอัลมาดริดนี่ยิงไป4ลูกเลยนะนี่คือฟอร์มล่าสุดของบาร์ซ่านะชนะ5เสมอ1มาดูลูกได้เสียของทั้ง2ทีมกันไอทักแฟรงก์เฟิร์ต37นัดยิงได้51เสีย48ก็ดูค่าเฉลี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับเกมรุกเกมรับพอใช้ได้สำหรับแฟรงก์เฟิร์ตส่วนบาร์ซ่านี่บาร์ซ่าทีมเดิมก็เริ่มกลับมาแล้วนะตอนนี้42นัดยิงไป72ประตูเสีย47ประตูก็ถือว่าไม่แย่สำหรับบาร์ซ่านะยิงได้นัดละเกือบ2ลูกนะค่าเฉลี่ยก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับบาร์ซ่าเดี๋ยวมาดูตัวเจ็บตัวแบนของทั้ง2ทีมกันหน่อยทางฝั่งเจ้าบ้านไอทักแฟรงก์เฟิร์ตจะไม่มีอาเช่กับลามาร์ตนะที่ลงสนามไม่ได้นะเนื่องจากอาการเจ็บนะส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนาก็ยังมีตัวเจ็บอยู่หลายตัวนะแต่ก็ไม่น่าจะมีผลมากมายนะเพราะว่าพวกนี้ไม่ได้ลงมานานแล้วนะอันซูฟาติแซกี้โรเบโตบาลเด้แล้วก็อุมตีตี้นะพวกนี้ไม่ได้ลงมานานอยู่แล้วแล้วก็เจ็บยาวไปแต่ที่มีปัญหานิดนึงก็คือทางขวานะก็มีดานี่อเวสนะลงสนามไม่ได้ในนัดนี้เดี๋ยวมาดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงกันหน่อย วันนี้เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตมาในแผน 3-4-3 นะโกเป็นเควินแทรปเซนเตอร์แบ็ก2ตัว3ตัวเป็นดิก้าฮันเตอร์เลเกอร์แล้วก็ตูต้านะมิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเป็นโซแล้วก็ชาคิดทางฝั่งซ้ายเป็นคอสซิตทางฝั่งขวาเป็นคนาฟนะข้างหน้า3ตัวเป็นคามาดะบอแล้วก็ลินสตอมนี่คือแผนการเล่นของทางฝั่งไอทักแฟรงก์เฟิร์ตส่วนทางฝั่งบาร์เซโลนา 4-3-3 นะโกเป็นอังเดเตสเตเกนนะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นอาราโจกับกาเซียนะ ทางซาบี้นะค่อนข้างให้โอกาสอาราโยลงบ่อยนะตอนนี้เบียดตำแหน่งตัวจริงของเคลาดปิเก้ลงไปแล้วนะเคลาดปิเก้เป็นตัวสำรองนะอาราโยนี่ลงตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะทางฝั่งซ้ายเป็นจอร์ดี้อัลบ้าทางฝั่งขวาส่งเซโจเดสลงมาแทนดานี่อัลเวสนะมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวครบเลยนะแฟรงกี้เดยองเซโจบูสเกตแล้วก็เปดรีนะข้างหน้า3ตัววันนี้วางไปด้วยอาดามาตาโอเล่โอบาเมยองแล้วก็เมมฟิสเดปายก็น่ากลัวเลยละสำหรับข้างหน้าของบาร์ซ่าในตอนนี้นะก็เริ่มทยอยยิงกันได้ทุกคนแล้วล่ะทั้งโอบาทั้งเตาเล่แล้วก็เดปายเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาวันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนบาร์เซโลนาต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งควบ3เดี๋ยวมาดูกันว่าจากข้อมูลทั้งหมดนี้วันนี้ช่อง Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหนเนาะ วันนี้ช่อง Soccer Sniper ก็ยังเลือกไปทางทีมเยือนบาร์เซโลนานะถึงฟอร์มในรอบที่แล้วอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะก็ชนะผ่านกาลาตาสลายมาได้ไม่ค่อยสวยนักนะก็ไปชนะ 2-1 นะชนะเบียดเลยส่วนทางฝั่ง เจ้าบ้านแฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะก็ชนะ ริวเบติสมาได้ในช่วงต่อเวลาแล้วก็ยิงจุดโทษนะก็ฟอร์มไม่ค่อยดีด้วยกันทั้งคู่นะแต่พูดถึงฟอร์มหลังสุดใน 5-6 แมตช์หลังสุดเนี่ยทางบาร์ซ่าดูดีกว่านะแล้วก็ตอนเนี้ยบาร์ซ่าเนี่ยเริ่มจับทางได้แล้วนะสำหรับซาวี่นะก็ยังชนะมาเรื่อยๆนะ6แมตช์ล่าสุดนี่ชนะ5เสมอ1และผลงานที่ สวยหรูเลยก็คือชนะเรอัลมาดริด 4-0 นะไปเกมเยือนซะด้วยซ้ำนะตอนนี้บาร์ซ่าเริ่มลงตัวแล้วล่ะในบาร์ซ่าเลือดใหม่นะตอนนี้ตัวผู้เล่นเก่าๆก็ค่อยทยอยหายไปนะเบียดเป็นตัวสำรองอย่างที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้อย่างเคลาปิเก้นะที่ยืนตัวจริงมาเป็น10 ปีเลยตอนนี้ก็โดนอาราโยเป็นเด็กใหม่ขึ้นมาก็เบียดลงมาได้แล้วเนาะตัวเก๋าจริงๆนะสำหรับบาร์ซ่าในชุดนี้ก็จะมีแค่เซโจบุสเกตนะที่ยังยืนประคองเกมอยู่นอกนั้นก็จะเป็นตัวสายเลือดใหม่ทั้งนั้นนะมิดฟิลด์ตรงกลางทั้งเดยองและก็ทั้งทางเปดี้นะก็ยังเป็นสายเลือดใหม่ทั้งหมดนะก็ถือว่าเป็นรูปแบบใหม่ของบาร์เซโลนาทำทีมได้กลับมาค่อนข้างเร็วนะจากปีที่แล้วยังแกว่งๆอยู่เลยตอนนี้ปีนี้กลับบาร์ซ่ากลับมาแล้วลุ้นทั้งถ้วยยูโรป้าแล้วก็ลุ้นทั้งทางในลีกนะในลีกนี่ตอนแรกอยู่ที่12เลยตอนนี้ขยับขึ้นมาอยู่ที่3เรียบร้อยแล้วนะสำหรับบาร์เซโลนาตอนนี้ฟอร์มค่อนข้างดีเลยสำหรับบาร์เซโลนาส่วนไอทักแฟรงก์เฟิร์ตก็อย่างที่รู้นะฟอร์มในลีกก็ไม่ค่อยดีนะแล้วก็เจอกับบาร์ซ่าในชั่วโมงนี้ราคาครึ่งควบลูกนะผมว่าบาร์ซ่าลูกนึงอ่ะน่าจะมีนะนัดที่แล้วก็ไปเจอทีมอย่างกาลาตาสลายมาก็ยังชนะได้นะนัดนี้แฟรงก์เฟิร์ตก็ไม่ได้แข็งซะจนเกินไปสำหรับบาร์ซ่านะวันนี้ราคาแค่ครึ่งควบลูกนะผมมองว่าลูกแรกน่าจะมีสำหรับบาร์ซ่านะทางแฟรงก์เฟิร์ตกองหลังก็ไม่ได้เหนียวแน่นอะไรนะเจอเกมรุกของบาร์ซ่าที่ค่อนข้างไหลลื่นในชั่วโมงนี้ก็น่าจะไม่พลาดละสำหรับบาร์ซ่านะโดยโอบาเมยองนะรูปที่ผมเอามาลงนี่เนาะก็น่าจะมีสกอร์นะสำหรับโอบาเมยองอดามาตาโอเล่แล้วก็เดปาย3ตัวนี้ก็ยังค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะอ่ะวันนี้ผมเลือกไปที่บาร์เซโลนาราคาครึ่งควบลูกเดี๋ยวมาดู3คู่ที่เหลือกัน คู่แรกของคืนนี้ช่วง 5:45 นะเป็น RB Leipzig เจอกับแอตแลนตา RB Leipzig นี่รอบที่แล้วโชคดีนะเจอกับสปาร์ตักมอสโกนะแต่สปาร์ตักมอสโกโดนแบนไปนะจากเนื่องกรณีสงครามรัสเซียยูเครนนะก็เข้ารอบสบายมานะเข้ารอบแบบโดยไม่ต้องออกแรงเลยนะสำหรับ RB Leipzig ก็โชคดีไปนะส่วนแอตแลนตารอบที่แล้วเจอกับทีมทางเยอรมันเหมือนกันนะเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ชนะผ่านมาได้นะรอบนี้ก็จับมาเจอกับทีมเยอรมันอีกนะสำหรับแอตแลนตาคู่นี้ตามสถิติไม่เคยเจอกันมาก่อนนะเพราะเป็นทีมที่ เพิ่งดีมาช่วง 3-4 ปีหลังมาทั้งคู่นะแอตแลนตาก็เพิ่งดีขึ้นมาไลซิกก็เพิ่งดีขึ้นมาอ่ะมาดูฟอร์มของไลซิกก่อน5แมตช์หลังสุดนี่ไม่แพ้ใครเลยชนะ3เสมอ2ส่วนนัดล่าสุดนี่ฟอร์มหรูมากๆเลยนะไปเยือนดอร์ทมุนด์นะชนะดอร์ทมุนด์ไป4-1เลยส่วนแอตแลนตานี่ฟอร์มล่าสุด5นัดนี่ชนะ3เสมอ1แพ้1นะแพ้1ก็คือแพ้นัดล่าสุดนะเล่นในบ้านเจอนาโปลีอัดไป3-1ฟอร์มล่าสุดนี่ทางไลซิกน่าจะดีกว่านะเพราะเพิ่งชนะดอร์ทมุนด์มานะแอตแลนตาเพิ่งแพ้นาโปลีมา มาดูตัวผู้เล่นในนัดนี้ทาง RB Leipzig ก็จะขาดศูนย์หน้าตัวเดียวในยูซุปโพเซนแต่ไม่น่าจะมีผลนะเพราะยังเหลืออังเดซิวาเอ็นคุนคูแล้วก็ดานิเอลโอโมอยู่นะก็3ตัวข้างหน้าของทางไลซิกนี่ค่อนข้างอันตรายนะเพราะเอ็นคุนคูนี่นัดที่แล้วที่เจอดอร์ทมูลมาเพิ่งยิงมา2ลูกนะก็กำลังฮอตเลยสำหรับศูนย์หน้าชาวฝรั่งเศสคนนี้นะเอ็นคุนคูทีมชาติก็ติดไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเอ็นคุนคูส่วนทางฝั่งแอตแลนตาตัวเจ็บก็ยังมีเหมือนเดิมนะศูนย์หน้าตัวเก่งดูวานซาปตานะศูนย์หน้าชาวโคลัมเบียก็ยังลงสนามไม่ได้แล้วก็เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมนะโตลอยก็ยังลงสนามไม่ได้ก็ต้องใช้หลุยมูเลียวยืนหน้าตัวเดียวอยู่นะสำหรับในนัดนี้วันนี้ราคาให้ RB Leipzig เจ้าบ้านมาต่ออยู่ ครึ่งควบลูกนะฟอร์มหลังดีกว่าตัวผู้เล่นผมมองว่าทางไลซิกดีกว่าทางแอตแลนตานะก็ เหตุผลทั้งหมดเนี่ยมันมองไปทางไลซิกเจ้าบ้านเลยนะอาจจะต่อดูค่อนข้างแพงไปนิดนึงนะครึ่งควบลูกนะผมมองว่าราคาที่เหมาะมันน่าจะอยู่ประมาณครึ่งลูกแค่นั้นแหละนะแต่วันนี้ขยับไปครึ่งควบลูกเลยแต่ผมมองว่ายังไง RB Leipzig ก็ยังดูเหนือกว่านะและเอ็นคุนคูกำลังฟอร์มฮอตเลยนะตอนนี้เล่นในบ้านก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับ RB Leipzig วันนี้ต่อครึ่งควบลูกผมให้ต่อทาง RB Leipzig เจ้าบ้าน ส่วนคู่ที่2เป็นบราก้าเจอกับกลาสโกเรนเจอร์ คู่นี้อาจจะดูอ่อนที่สุดในทั้ง4คู่เลยนะทั้งบราก้าทั้งเรนเจอร์นี่เป็นเต็ง7เต็ง8ของถ้วยนี้เลยนะบราก้ากับเรนเจอร์ Head to Head เนี่ยเคยเจอกันมา2ครั้งในปี 2020 นะเป็นทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์ชนะได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะในฟุตบอลยูโรป้านี่แหละในปี 2020 เนาะมาดูฟอร์มของบราก้าหลังสุดก่อนฟอร์มของบราก้าหลังสุดใน5นัดหลังสุดนี่เป็น ชนะได้3เสมอ1แล้วก็แพ้1นะนัดล่าสุดนี่ก็น่าประทับใจเลยนะเล่นในบ้านชนะเบนฟิก้าไป3-2ส่วนทางฝั่งกลาสโกเรนเจอร์5นัดหลังสุดนี่ชนะ3แพ้2แต่นัดหลังสุดนี่เจอกับทางกลาสโกเซลติกนะเป็นโอนเฟิร์มดาร์บี้นะเป็นดาร์บี้ของทางฝั่งสกอตแลนด์ก็แพ้ทางเซลติกไป2-1นะตอนนี้ก็ทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับกลาสโกเรนเจอร์กลาสโกเรนเจอร์รอบที่แล้วเนี่ยชนะมาไม่ยากนะชนะไอทางเซอร์นาสเวดด้ามาส่วนทางบราก้านี่ชนะทีมแกร่งจากทางฝรั่งเศสนะคือโมนาโกมานะก็ถือว่าบราก้าเจอทีมหนักกว่านะในรอบที่แล้วรอบนี้มาเจอกับ กลาสโกเรนเจอร์ซึ่งผมมองว่าโมนาโกเนี่ยน่าจะหนักกว่ากลาสโกเรนเจอร์อีกนะแล้วก็ฟอร์มของบาก้ายังถือว่าดีอยู่นะนัดที่แล้วก็เพิ่งชนะเบนฟิก้ามาได้ดูตัวผู้เล่นทางบราก้านี่ก็ไม่ค่อยรู้จักนะทางฝั่งเรนเจอร์นี่ก็จะมีอารอนแรมซี่นะที่รู้จักอยู่ตัวเดียวนะ มาดูราคากันหน่อยราคาวันนี้เปิดให้เจ้าบ้านบราก้ามาต่ออยู่ปอนะผมก็ยังเชื่อว่าเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะได้เปรียบค่อนข้างเยอะในนัดนี้แล้วอย่างนัดที่แล้วเนี่ยบราก้าเจอกับทาง เบนฟิก้าทีมแก่งก็ชนะมาได้3-2นะเจอกับโมนาโกก็ชนะมาได้นะส่วนเลนเจอร์ผมว่ามองเป็นรองบาก้าค่อนข้างเยอะนะในนัดนี้นะวันนี้บาก้าต่อปอผมยังเชื่อมั่นในฟอร์มของบาก้านะที่ยังดีอยู่แล้วก็เล่นในบ้านนะอาจจะได้เปรียบทางเสียงเชียร์ด้วยนะวันนี้ก็กัดฟันต่อบราก้าไปนะคู่นี้บราก้าต่อปอผมให้กัดฟันต่อบราก้าไป ส่วนคู่ที่3เป็นเวสต์แฮมเจอกับลียง เวสต์แฮมรอบที่แล้วทำผลงานสวยเลยนะชนะเจ้าของถ้วยนี้อย่างเซบีย่าเข้ามาได้นะส่วนทางลียงนี่ผ่านปอโต้เข้ามาก็งานหนักทั้งคู่นะในรอบที่แล้วลียง ผ่านปอโต้แล้วก็เวสต์แฮมผ่านเซบีย่ามานะ มาดู Head to Head ของคู่นี้กันหน่อยไม่เคยเจอกันนะ Head to Head ของคู่นี้ก็เพิ่งจะมาเคยเจอกันในฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกนะมาดูฟอร์มของทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมก่อน5แมตช์หลังสุดนี่ชนะ3แพ้2นะก็ยังแพ้ชนะสลับกันอยู่นะก็ยังถือว่าเป็นฟอร์มที่ไม่ดีและก็ไม่แย่ซะจนเกินไปนะสำหรับเวสต์แฮมนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งชนะเอเวอร์ตันมา2-1ส่วนทางลียงฟอร์ม5นัดหลังสุด ชนะ2เสมอ2แพ้1นะนัดล่าสุดนี่ก็เพิ่งชนะอองเช่มา3-2ในฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสวันนี้ราคาเวสต์แฮมต่ออยู่ครึ่งลูกนะ มาดูทางฝั่งตัวผู้เล่นหน่อยตัวผู้เล่นของทางเวสต์แฮมนัดนี้ก็จะไม่มีแลนซินี่แล้วก็ออบอนน่านะก็ไม่มีน่าจะมีปัญหานะเพราะเป็นตัวสำรองทั้งคู่แล้วก็ได้จาร์ลอตโบเว่นกลับมาแล้วนะสำหรับเวสต์แฮมก็เกมลุกก็น่ากลัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยนะส่วนทางฝั่ง ลียงทีมเยือนก็จะมีไลอันเชอร์ชี่นะที่เจ็บแล้วก็เตเต้นะที่ลงสนามไม่ได้ในนัดนี้เตเต้ก็เป็นกองหลังนะเชอร์ชี่ก็เป็นแบ็คเป็นวิงทางฝั่งขวานะที่น่าสนใจของคู่นี้คือมิดฟิลด์ตรงกลางนะผมชอบทั้งคู่เลยนะของทั้ง2ทีมนะทางฝั่งเวสต์แฮมก็จะมีดีแคนไลท์กับซูเชกนะเล่นกันมานานแล้วนะและคู่ทางฝั่งของทางลียงก็จะเป็นฮุเซมเออูอาร์แล้วก็เอนดอมเบเล่นะ ถือว่าน่าจะสนุกเลยล่ะสำหรับคู่กลาง2ตัวของทั้ง2ทีมนี้นะน่าจะวัดกันที่ความคมของศูนย์หน้าแหละวันนี้ผมมองว่าจาร์ลอตโบเว่นกับมิเกลอันโตนิโอเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวกว่าทางเดมเบเล่นะแล้วก็อาคัมบี้ของ ทางฝั่งลียงก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะสำหรับเดมเบเล่กับอาคัมบี้ผมว่าความแน่นอนเนี่ยน่าจะอยู่ทางฝั่งมิเกลอันโตนิโอกับจาร์ลอตโบเว่นมากกว่านะแล้ววันนี้เวสต์แฮมได้เปรียบการเล่นในบ้านนะรอบที่แล้วเขาพิสูจน์ให้เห็นมาแล้วว่าเจอกับทางเซบีย่านะซึ่งเป็นเจ้าของถ้วยนี้เวสต์แฮมก็ชนะผ่านมาได้สวยๆเลยนะวันนี้เจอกับลียงอาจจะสูสีหน่อยนะวันนี้ราคาครึ่งลูกผมให้กัดฟันต่อทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมไปนะเวสต์แฮมเหนือกว่านะแต่ว่าไม่เหนือกว่าเยอะหรอกแต่ว่าราคาครึ่งลูกเนี่ยผมยังเชื่อใจเจ้าบ้านอยู่นะว่า ทางอันโตนิโอกับโบเว่นเนี่ยน่าจะมีโอกาสในการจบสกอร์ได้ค่อนข้างสูงนะแล้วก็ทางดีแคนไลท์กับซูเชกน่าจะคุมเกมในแดนตรงกลางได้นะวันนี้กัดฟันเลยนะคู่นี้วันนี้กัดฟันหลายคู่นะกัดฟันตั้งแต่คู่บราก้าแล้วนะมากัดฟันคู่เวสต์แฮมอีกนะเวสต์แฮมต่อครึ่งลูกวันนี้ผมให้ต่อเวสต์แฮมเจ้าบ้านนะอ่ะเดี๋ยวมาสรุปกันอีกที4คู่ คู่แรก RB Leipzig เจอกับแอตแลนตา RB Leipzig ต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อ RB Leipzig คู่ที่2บราก้าเจอกับแรงเจอร์นะบราก้าต่ออยู่ปอผมให้ต่อบราก้า คู่ที่3เวสต์แฮมเจอกับลียงเวสต์แฮมต่ออยู่ครึ่งลูกผมให้ต่อเวสต์แฮม คู่สุดท้ายแฟรงก์เฟิร์ตเจอกับบาร์เซโลนานะบาร์เซโลนาต่ออยู่ครึ่งควบลูกผมให้ต่อบาร์เซโลนาไปนะไม่ค่อยจะมีนะที่ฟุตบอล4คู่ผมให้ต่อทั้ง4คู่เลยนะวันนี้ดูแล้วมันน่าจะออกมุมบอลต่อจริงๆนะคืนนี้ก็คือดูจากข้อมูลอะไรทั้งหมดแล้วนะบอลต่อวันนี้มีภาษีดีกว่าบอลรองค่อนข้างเยอะเลยนะ4คู่ตามนี้เลยนะ RB Leipzig บราก้าเวสต์แฮมแล้วก็บาร์เซโลนาสุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผมนะ @scsn นะแอดด้วยนะใส่แอดด้วยนะ @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะไม่ว่าจะเป็นบอลไทยบอลนอกบอลถ้วยบอลอะไรก็แล้วแต่นะแอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้ส่วนใครอยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นๆนะที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ยก็แอดเข้ามาสอบถามได้เช่นเดียวกันนะส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยอย่างที่เคยนะก่อนเตะ เรียลไทม์ผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีว่ามีความเคลื่อนไหวความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะส่วน2ช่องทางในการติดตามผมมีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเป็นประจำทุกวันนะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ